มาพบกับหนูนาหน้าหนึ่ง วันนี้หนูนาหน้าหนึ่งพากันมาสำรวจดูว่าหลังเสร็จสิ้นจากศึกซักฟอกการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่ากันว่าก็ประชาชนก็ผิดหวังไปกับมวยล้มต้มคนดูอย่างที่ว่านะแต่เหนืออื่นใดลุงตู่ก็รอดมาแล้วอย่างที่มีข้อกังขาฝากรอยแผลเอาไว้พอประมาณสาหัสสากรรจ์แม้ว่าจะยังไม่เต็มที่นักแต่อย่าลืมว่าหลังจากนี้ไปไม่นานมันมีการปิดสมัยประชุมสภาไปก็แค่เดือนกว่าๆถ้ามีข้อมูลเพียงพอมียุทธศาสตร์ที่ฝ่ายค้านเห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยอยู่ในสภาพที่สุกงอมพอที่จะเตรียมจะเด็ดลงแล้วอาจจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเพิ่มเติมก็ได้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นโดยธรรมชาติของการเมืองก็จะต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรีอย่างพื้นๆที่สุดก็ต้องปรับปรุงเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานเพราะโดยปกติแล้วรัฐบาลเนี่ยหลังจากที่กอดคอทำงานกันมาประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยนะก็โดยเฉลี่ยทั่วไปเนี่ยก็มักจะมีข้อตกลงกันเป็นการภายในว่าจะต้องมีการอัปเดตแล้วก็มีการขยับปรับหมุนเวียนให้เกิดการสลับสับเปลี่ยนให้บุคลากรในแต่ละพรรคเนี่ยมาพูดง่ายๆว่าเปลี่ยนหน้าคนทำงานบ้างเพื่อให้มันกระฉับกระเฉงแล้วก็ลดเสียงเสียดทานลดความไม่พึงพอใจของประชาชนที่มีเสียงกลด่าออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรียกร้องอยู่ในขณะนี้นะสำหรับที่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นหลายๆเรื่องฉะนั้นทันทีที่มีการลงมติเนี่ยในคืนนั้นเนี่ยก็มีรายงานข่าวเลยแหละว่าทั้งผู้นำรัฐบาลทั้งสองเนี่ยคือสองปอพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มีการพูดคุยกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลบางส่วนก็โดยเฉพาะอย่างพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะมีการแจ้งกันแล้วล่ะว่ามันหลังจากเสร็จศึกตรงนี้แล้วก็จะต้องมีการปรับครม.นะแต่ว่าจะปรับเมื่อไหร่ยังไงยังไม่ได้กำหนดเวลาที่แน่นอนท่านก็พูดไว้สั้นๆแค่ว่าจะมีการปรับครม.แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นเมื่อไหร่อ่าเพราะว่าก็เป็นอำนาจสิทธิ์ขาดของนายกรัฐมนตรีจะพิจารณาแต่ดูเหมือนมันก็จะเป็นคอนฟลิกต์อยู่น้อยๆว่าเพราะว่าในความคิดในมุมมองของนายกรัฐมนตรีเนี่ยอาจจะอยากจะไปปรับเอารัฐมนตรีในองคาพยพของพรรคร่วมเขาด้วยซึ่งก็ต้องบอกว่าท่านประยุทธ์เนี่ยท่านยังขาดความเข้าอกเข้าใจในทางการเมืองพอท่านไปพูดอย่างนี้ปุ๊บมันก็มีซุ้มเสียงจากพรรครัฐบาลเองนั่นแหละบอกว่าของอย่างภูมิใจไทยเขาก็บอกเขาเลยว่าเขาก็ไม่ได้ไปขอโควต้าอะไรเพิ่มถึงแม้ว่าเขาจะได้สสมาเพิ่มจำนวนมือในสภาถึงเก้าเสียงจากสสอดีตพรรคอนาคตใหม่แต่เขาก็บอกว่าไม่ได้มาเรียกร้องแต่ถ้าจะให้เพิ่มก็เป็นตามนโยบายของแกนนำแล้วแต่โควต้าของเขาเดิมอย่ามายุ่งเพราะฉะนั้นมันก็เกิดการที่ทำให้เกิดความรู้สึกแอบทำแม่งทำแม่งในใจของพลเอกประยุทธ์ก็คงคิดว่าเอ๊ะเราเป็น หัวหน้ารัฐบาลเราเป็นนายกรัฐมนตรีเราจะไม่มีสิทธิ์ไปบริหารจัดการทุบโต๊ะเฉลอซึ่งก็ร้อนถึงพี่ใหญ่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั่นแหละคนนี้ดูเหมือนจะรู้บรรยากาศรู้ธรรมชาติของการเมืองนะก็ถึงได้เกลียเสียออกมาในทำนองปรามน้องว่าปรามน้องเล็กกันนะว่าเรื่องการที่จะเอาใครเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยมันก็เรื่องของพรรคใครพรรคมันใครไปติดต่อไปดิวกันมาก็ต้องไปบริหารจัดการกันในพรรคนั้นๆซึ่งก็หมายถึงพรรคพลังประชารัฐนั่นแหละว่ามีการไปดึงไปชวนพรรคเล็กพรรคน้อยสามเสียงห้าเสียงอะไรใครที่จะมาเนี่ยก็ไปต้องไปตัดเนื้อเฉือนเนื้อของพลังประชารัฐเองซึ่งเฉพาะแต่ในพลังประชารัฐเนี่ยก็จะแย่งเก้าอี้กันตายอยู่แล้วเราจะเห็นได้ว่าสืบเนื่องมาตั้งแต่ปีปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยมีเรื่องของการทวงถามตำแหน่งแห่งหนโควต้าของกลุ่มมุ้งต่างๆซึ่งในเบื้องต้นณวันนั้นเนี่ยหลังจากเสร็จศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจมาหมาดๆก็มีกระแสข่าวออกมาทันทีเลยแล้วว่าโผแรกเรียกได้ว่าเป็นดราฟแรกเบื้องต้นนะนะก็จะมีการขยับเอารัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐแกนนำนี่แหละพรรคเดียวก่อนคือโฟกัสไปก็คือที่ตำแหน่งของคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยแน่นอนขึ้นป้ายจะได้มาเป็นรัฐมนตรีใหม่เปิดซิงในตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่คุณเทวัญ ลิปตพัลลภจากพรรคชาติพัฒนาเนี่ยนั่งเป็นรัฐมนตรีอยู่ ในว่ามีเหตุผลบางประการที่การทำงานมันอาจจะไม่ตอบสนองต่อนโยบายขั้นสูงนะก็อาจจะต้องออกไปพักก่อนแล้วก็เอาคุณสุชาติชมกลิ่นหรือเสี่ยเฮงเนี่ยซึ่งมีบทบาทเข้าตานะในช่วงหลังเป็นผู้เป็นประธานสสพรรคแล้วก็มีหน้าที่ในการบริหารจัดการประสานกับคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลในการควบคุมดูแลเสียงในสภาแล้วก็รวมทั้งมีบทบาทในการไปเชื้อเชิญหรือขอความร่วมไม้ร่วมมือจากสสซีกตรงข้ามในการมาโหวตให้กับรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐอีกคนหนึ่งที่จะมาเป็นรัฐมนตรีแน่นอนคือคุณอนุชานาคาสายรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่คราวก่อนอกหักไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วก็แสดงสปิริตหลั่งน้ำตาเพื่อพิทักษ์เก้าอี้ของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย ก็ถือว่าคราวนี้ก็ถึงสมควรแก่เวลาที่จะมาเป็นตัวแทนของกลุ่มมานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีซึ่งแต่เดิมเนี่ยมีข่าวมาตลอดว่าจะไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงอุดมศึกษาหรือ ดี อี เนี่ยที่คุณสุวิทย์เมสินทรีย์เด็กสายตรงของคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นั่งอยู่แต่โผหลังๆมาเนี่ยล่าสุดเนี่ยออกมาบอกว่าคุณอนุชานาคาสายมีแนวโน้มที่จะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแทนคุณอิทธิพลคุณปลื้มซึ่งดูเหมือนว่าระยะหลังๆเนี่ยกลุ่มทางชลบุรีเนี่ยบทบาททั้งกิจกรรมทางการเมืองแล้วก็กิจกรรมทางด้านทุนรอนต่างๆอะไรต่ออะไรเนี่ยมันดูจะเงียบหายไปแบบ บางมากแทบจะเป็นรัฐมนตรีโลกลืมเนี่ยก็มีเสียงเรียกร้องอยู่ว่าให้ปรับออกเพื่อหลีกทางให้กลุ่มสามิตรก็คือคุณเสี่ยแฮงเนี่ยเข้ามาแสดงฝีไม้ลายมือบ้างนอกจากนี้ที่สำคัญเลยคือเก้าอี้คู่กัดที่มีการปล่อยข่าวทำลายล้างกันมาตั้งแต่ช่วงก่อนกำหนดชื่อเป้าอภิปรายไม่ไว้วางใจก็คือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรมว.อุตสาหกรรมกับเก้าอี้ของคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์อันเนี้ยมีความเป็นไปได้สูงแล้วว่าคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยจะได้ไปนั่งเป็นรมว.พลังงานแทนคุณสนธิรัตน์สลับกันให้คุณสุริรัตน์ไปนั่งกระทรวงเล็กลงเป็นกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งในฐานะเลขาธิการพรรคเนี่ยตอนนี้สถานะของคุณสนธิรัตน์เนี่ยไม่ใช่แต่จะสั่นคลอนจากเก้าอี้รัฐมนตรีพลังงานนะ มันมีกระแสข่าวมาด้วยซ้ำไปว่าหลังศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยดูเหมือนน้ำหนักแล้วก็โมเมนตัมในการบริหารจัดการทางด้านการเมืองในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมันเทกลับมาทางป้อมคือพี่ใหญ่เนี่ยมากพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นจะเห็นได้จากการที่แปลกประหลาดนะมันอาจจะเป็นรอยร้าวลึกๆเล็กๆที่สะท้อนมาในแวดวงของสามปอพี่น้องเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วคนที่โดนอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีส่วนใหญ่จะได้รับคะแนนสูงสุดแต่นี่พลเอกประวิตรที่ชนะมาแบบเชิงเทคนิคคือรอดมาโดยที่ไม่ได้ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามีการล็อบบี้มีอะไรต่ออะไรตามกระแสข่าวที่มีการล็อบบี้จากพรรคฝ่ายค้านจากโดยเฉพาะในกลุ่มก้อนพรรคเพื่อไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นแทนที่จะมีคะแนนเกาะกลุ่มกับเขาเนี่ยแต่พลเอกประวิตรกลับมีคะแนนมากกว่านายกรัฐมนตรีถึงห้าเสียงซึ่งห้าเสียงก็มาจากสองเสียงของเด็กเพื่อไทยคือคุณก้อยพรพิมลธรรมสารสสปทุมธานีอันนี้เจ้าเก่าอยู่แล้วเพราะว่าชัดเจนว่าครั้งแน่ไม่อยู่กับพรรคเพื่อไทยและก็คุณพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศที่ว่ามีกระแสข่าวก็เป็นการตอบแทนบุญคุณในเรื่องคดีความกันก็ยังไม่รู้ว่าคุณพลภูมิเนี่ยจะต้องโหวตเพื่อทดแทนบุญคุณไปอย่างนี้ตลอดอายุสภาชุดนี้เลยหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นและอีกสามเนี่ยมันก็มาจากสสของพรรคเสรีรวมไทยซึ่งก็มีการอ้างอย่างข้อมูลแปลกพิสดารเหตุผลแบบเจิดๆจากคุณเสรีพิสุทธิ์อ่ะบอกว่า เป็นเพราะว่าต้องการส่งเข้าไปเพื่อให้เป็นการกระทบชิ่งไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าคุณยังได้คะแนนน้อยกว่าพี่ใหญ่ของบิ๊กบราเธอร์คสชเนี่ยเพราะฉะนั้นควรจะพิจารณาตัวเองแต่ทั้งหลายทั้งปวงข่าวใต้ดินเนี่ยข่าวนี้มาเยอะนะว่ามีการต่างตอบแทนกันในเรื่องของผลประโยชน์ที่ไม่ใช่ตัวเงินไม่ใช่แจกกล้วยไม่ได้ว่าไม่ได้พูดจากันภาษาเป็นกิโลกิโลแต่ว่ามีการพูดกันเป็นเมกเมกในที่นี้ก็มันก็เกี่ยวข้องกับธุรกิจเรื่องโรงไฟฟ้าก็ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นสิ่งที่มีคนเขากล่าวหามีคนเขาพูดกันก็ไปต้องเป็นเรื่องที่ไปพิสูจน์ทราบกันเราเองแต่อย่างไรก็ตาม ในแรงกระเพื่อมที่เกิดขึ้นเนี่ยดูเหมือนว่าพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ยจะเป็นจุดที่มีแรงกระเพื่อมมากที่สุดเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเก้าอี้รัฐมนตรีของสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคดูเหมือนไม่มั่นคงมีการถูกเขย่ามากที่สุดแล้วยังมีแนวโน้มที่จะเขย่าต่อเนื่องไปถึงเก้าอี้เลขาธิการพรรคด้วยเพราะมีข่าวมา เริ่มมีการปล่อยข่าวนำร่องมาแล้วว่าหลังจากนี้จะมีการปรับโครงสร้างการบริหารของพรรคพลังประชารัฐอีกครั้งหนึ่งโดยมีการมองตัวเอาไว้มีการเตรียมที่จะผลักดันให้คุณสุชาติชมกลิ่นหรือเสี่ยเฮงเนี่ยมารับบทบาทหน้าที่เป็นแม่บ้านพรรคเป็นเลขาธิการพรรคแทนคุณสนธิรัตน์ซึ่งดูเหมือนเป็นมาจากนักธุรกิจที่ไม่มีความเป็นนักการเมืองแท้อาจจะไม่เข้าใจไม่มีการทำงานประสานกับสสได้ยังไม่ดีพอนักยังมีสไตล์การทำงานที่ยังไม่ได้ถึงลูกถึงคนเพียงพอที่จะรับมือกับบรรดาสสร้อยพ่อพันแม่ที่มีความเขี้ยวมีความเชี่ยวชาญการต่อรองทางการเมืองต่างๆนานาอาจจะรับมือไม่ไหวทั้งหมดนี้ก็ต้องมาดูว่า ทั้งการปรับครม.และปรับโครงสร้างการบริหารอำนาจถ่วงดุลอำนาจในพรรคพลังประชารัฐจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นหรือเต็มไปด้วยปัญหาอุปสรรคทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องปวดหัวต้องติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูนาหน้าหนึ่ง